วอกคนเป็นแม่แทบสลายสำหรับเป้ยปานวาดถึงกับน้ำตาไหลเตรียมส่งลูกสาวน้องปาลินเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งหากเอ่ยชื่อเป้ยปานวาดเห็นมณีเชื่อว่าหลายคนคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนโดยเฉพาะในอดีตที่ขึ้นแท่นว่านางร้ายหน้าสวยจนได้ฉายาสตรอเบอรี่เรียกที่มาครองและอาจไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเป้ยปานวาดกันสักเท่าไหร่หลังได้ไปรับหน้าที่คุณแม่แบบเต็มตัวและเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเป้ยปานวาดได้คบหาดูใจอยู่กับสามีป๊อป นิิบยรรศกินและมีโซทองคล้องใจอย่างน้องโปรดและน้องปาลินล่าสุดทางด้านเป้ยปานวาดหัวอกแม่แทบสลายหลังลูกสาวน้องปาลินต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยทางด้านเป้ยปานวาดได้ออกมาโพสตข้อความเอาไว้ว่าสุดท้ายเป้ยก็ไม่ได้เข้มแข็งจริงๆเป้ยรู้ว่าน้องปาลินจะต้องเข้ารับการผ่าตัดต่อมอะดีนยและทอมซิลเมื่อสมเดือนที่แล้วต่อมอะดีนยของน้องโตขนาด90เอร์ซซึ่งนั้นก็แปลว่าน้องมีช่องทางเดินหายใจแค่เพียง10เซนเท่านั้น ตอนแรกเป้ยคิดว่าเป้ยจะเข้มแข็งและคิดว่าเป้ยจะไม่ร้องไห้เหมือนอย่างคราวที่โกรธที่ผ่านมาเราเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วเป้ยคุยกับคนอื่นเราวกับเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอแต่พอรู้วันเวลาที่ปาลินจะต้องผ่าเข้าจริงๆเป้ยก็ค้นพบว่าเวลาไม่ได้ทําให้เราแกร่งขึ้นเลยในเรื่องความเจ็บความป่วยของลูกเป้ยทําเหมือนว่าเป้ยเข้มแข็งแต่จริงๆไม่ใช่ถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าลูกจะแข็งแรงขึ้น ลูกจะดีขึ้นก็ตามแต่ใจของเป้ยตอนนี้กลับกลายเป็นความกลัวความกังวลอยู่เต็มไปหมดเป้ยปรารถนาให้ตัวเองเข้มแข็งเร็วๆเ,เพื่อที่จะเป็นที่พักพิงให้ลูกเป้ยปรารถนาให้ทุกๆอย่างผ่านไปด้วยดีเพื่อให้น้องปาลินเป็นเด็กที่แข็งแรงร่าเริงสดใสตลอดไปรักลูกสุดหัวใจเหลือเกิน